สบายดีจากประเทศอิตาลีเนาะคณะนี่คอยอยู่อ่าซวนสาธารณะที่ประเทศอิตาลีนั่นเองเนาะเมืองเคโมนาเนาะผักเนื้อของประเทศอิตาลีตอนนี้คอยจับกล่องสลับไปคือโ่มีอันคือบ่มีค้ากล่องแบบนี้นะ <c oughs> เรียกบึงกล่องก็คือด้านเลไปค้างสายค้างครัวแบบนี้นะ <c oughs> เอเดี๋ยวคอยจะผ้ามาชมเนาะ <c oughs> ต้นใหม่พวมอันออกดอกแบบนี้นะ ในช่วงนี้ท่ว่าอันอยู่ต่างประเทศเนาะก็จะเป็นช่วงท่ว่าใบาใหม่ผีแบบนี้นะใบใหม่ปุงแบบนี้นะเพราะว่าลืมเขาส่ฤดูหอนแล้วแบบนี้นะต้นใหม่ก็จะออกดอกออกใบในช่วงนี้เนาะเดี๋ยว่อยจะพามาชมต้นใหม่ตอนนี้มีแต่ดอกออกดอกเต็มหมดบักงามๆเนาะคล้ายคือต้นซากุระเลย <laughs> เดี๋ยวมาชมกันเลยเนาะ <c oughs> เขาไม่พี่น้องเดกบอกว่างามผาถุกงามพิลึกพิโลในช่วงนี้ก็จะมีโต้พนะึงเนาะเพราะว่าข้างบนเขาเจาจะเลี้ยงอันรังพึ่งแบบนี้นะอา่าช่วงนี้พึ่งก็จะออกจากล่างมาดูดเอาเกสรแบบมันนำวานจากดอกใหม่แบบนี้นะเอาไปเลี้ยงอันเอาไปเลี้ยงอันลูกเลี้ยงรังของเขานั่นนะ นะแต่ว่าต้วนี้จะเป็นแบบตน้นพุนบ่บอยบอในเอใจนอเนาะแบนจำซื้อบุคอยใ้นะนะเดี๋ยวส่วงเขาติดลูกเดี๋ยวเขาจะพามาส้มอีกดอกหนึ่งเนาะตอนนี้กำลังติดดอกแล้วก็จะมีแบบมีลายต้นเนาะแต่ว่าต้นต่วนหนันต่ําแต่ว่าต้นนี้จะสูงแน่แล้วก็ดอกก็บุคอยมีแบบนี้นะแต่ต้นหนั้นติดดอกแห้งอ้ดอกเขาจะออกมาแบบนี้ไะ ตัวนี้ก็เมนเนาะแตกดอกใบขึ้นมากำลังงามเลยแหละอด,ดอกขึ้นมาแบบนี้มีแต่แนวงามงามแงงแบบนี้เขาจะก็ออกด,ดอกขึ้นมาแม่พึ่งเนาะ ข้างล่างก็เป็นดอกทีวาเขาเจา้าคู่ลุ่งแบบนี้นะชีชมพูเต็มหมดเลยแบบนี้นะสลากเนาะดวงดวงมากแบบลวงดงมากก็มีแต่แบบอันเต็มหมดเลยแบบนี้นะข้างล่างก็จะมีผสมกับดอกหญ้าในดอกหญ้าก็จะเป็นสีบูบูแบบนี้เนาะแบบนี้เลยแหละ เล่นหมดแถวนั้นดอกเงี้และก็จะมีต้นแบบนี้นอาต้นดอกซีขาวๆแบบนี้น่าจะพุ่นบอกพุ่นป้าบ่แต่ว่าในสวงที่ว่าเขาสุกแลวนะบ้านแห้งใน่วงที่ว่าเขาสุกเลวนะกระต่ายจะมาเ็มกองต้นเลยเพราะว่ามาลอกกินแบบนี้นะเมืองพุ่นเมืองุ่นดอกแห้งดอกซีขาวนี่นะ ปาดมีแต่งามๆดกิลึกพิโลงามอิลีอิโลดอกใหม่มุงนเข้าจุนปูนปาดกจ,จะมาดกกระตดนแบบนี้นะดูกดกทุกปีเลยดกตลอดงามแห้ง ลายแห้งมังกรต้นแอปเปิลอยู่แถวนั้นลายแห้งพ่อแม่พี่น้องเป็นแอปเปิลพานตแต่ว่าต้นนี้เขาเจ้าเนี่ยได้มาสร้างอันค่อยบุ้งว่าข้างในนาะจะเป็นแบบอันสะไว้น่ำค่องเด็กหน่อยแบบนี้บ่แฟนข่อยว่านะถ้าข่อยจำบ่ผิดเนี่ยนกเขาจะเจ้าจะทำแบบบ้าอันเป็นหลานกรฝากกาแฟ,ฟน้่แห้วกแบบอาหารนั่มเล็กๆในน้อยแล้วก็ เขาเจ้าก็จะมาไว้นาแบบนี้นะแต่ส่วนตัวหนีนะกว่างแห้งเขาเจ้าก็มาซัางแบบนี้ใส่เลยซองนีบ่ค่อยเห็นกระต่ายปกติจะมีกระต่ายแล่นวิ่งตามแถวนี่นะตัวนั้นขวบโบนใ,นใจนะว่ากระต่ายหรือว่านกข้าวๆหย่นน่าจะเป็นหนกเนาะ เป็ดก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็ดน,นำจะมีอันลงอันนี้ก็ลงแม่นำอยู่ไกลๆนี่เป็ดแต่ว่าเป็ดเ,เขาเจะาบโบไดเลี่ยงเนาะเป็ดธรรมศาสตร์เป็ดบานห้าวหันไหมแต่ว่าอยู่ผีเขาอันธรรมศาสตรเ์เขาเจ้าโบไดเลี่ยงเนาะธรรมศาสตร์จ,รรรตรจับกินกบบระโบไดอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่อิตาลีแบบอยากแห้งนอก่าจะหาห้กินแบบตามอันธรรมศาสตร์แบบเนี้ส่วนลายแบบสื่ออย่างเดียวเลยสื่อเอาหานะใส่เงินอย่างเดียวเลยดอกดอกใหม่ดอกใหม่ดัดล่างบ้านงามแห้ง ตรงนี้กำลังแบบอากาศกำลังแบบลมๆเย็นๆนะเพราะว่าดินก็ซุ่มๆเนาะเพราะว่าฝนตกตลอดดินก็อ้ปนำ้ำปีนี่้นใหม่ใบหญ้าแบบทุกสิ่งทุกอย่างแฮปปี้เลยเพราะว่าปีฝนตกล่เนาะฝนตกล่คักตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ข็มี ่อยจะล่องมาเบงส่วนภักของเขาเจ้าเนาะจะมีบานอยู่ไกลๆนี่เาเขาเจ้าจะทำส่วนภันยอมเล็กๆหน่อยๆแบบนี้นะในส่วนเดียวฮัลเล็แต่ว่าโบเมนของเจ้าเดียวเพราะว่าอันไล่เจ้าเนี่ยเขาเจ้าแบ่งกันแบบนี้นะเขาเจ้าก็จะปลูกพัก ันนี้ก็บมเมนแบบว่าบานของเจ้าเดียวเนาะลายลายลายเจ้าต้นนี้เนาะจะเป็นบานของเขาเจ้าแต่ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนภาคของเขาเจ้าแบบนี้นะเขาเจา้านนาะจะบทันได้ปุ๊กยังเนาะ ยังบานได้ลุดินแต่ก็มีดอกใหม่แบบนี้นะคุณดอกใหม่ของเขาจากบ,บ้านพุ่คนดอกใหม่มางามแห้งพ่อแม่พี่น้องเบื้องหน้านะเราไปขวดชื้อแบบนี้มาปุ๊กก่อนปุ๊กลุดินแบบนี้นะเบื้องบนสีมวงนี่นะงามแห้งงามขี่ลึกขี้รูอต้นนี้เขาเจาะออก,กำลังพเพาะเมล็ดคือกันเนะาะเพาะเมล็ดคือกันกับของตัวข่อยเลยเท่านั้นนะ เจ้าเพาะเมล็ดเจ้ากำลังอันพอเพาะเมล็ดพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเมือนี้แบบว่าบรรยากาศ,รรากาศดีแห้งแต่ก็ยังมีแบบเน่าเล็กๆหน่อยๆอ,อยู่เนาะแต่อากาศถือว่า โอเคกำลังดีแบบนี้นะโบเห็นกระต่ายสักตัวเลยวะหัวนอนรับอยู่ในบานบอยู่ในแบบในลูกของเขาบไร่ว่าอั่างไดเนาะว่าบบเห็นสักตัวเลยฮะนะ ก็ชิย่างไปทางนั้นบ่ค่อยกะก็ชิย่างไม่แหกทางนี้เอาเนาะแบบว่าวานกลับหนะันนะจน้ไมใหญ่ก็ลายลายแห้งในนี้ก็เชอรี่ก็มีเนาะแต่ว่าเป็นเชอรี่หน่อยแบบนี้นะลูกในหน่อยแบบนี้นะแต่ถ้าอัน ล่อวันอันเาร้าวันอาทิตย์นะพอแม่พี่น้องคอยจะพาพาพาไปส้มริมแม่นำ้ำพออีกฝั่งหนึ่งเนาะแบบง่ามแห้งเท่านั้นน,นนะเมื่อก่อนจะเห็นแบบมีเกาะนิดหน่อ,นนอยแบบนี้ในชะ่วงนี้อาจจะโบเห็นเราเพราะว่าหนํำอาจจะท่วมเราเพราะว่าฝนตกหลยเราหนํำแบบหนํำขึ้นแห้งแบบนี้นะ นี่ตัวนี้เป็นตุนบอกเลยว,ว่าตัวนี้เป็นตุนเซอรี่ปาน่าจะเมนเม่นละเซอรี่ปาตัวนี้นะเอรี่หน่อยดอกของเขาเนี่เมื่อก่อน แฟนเคยว่าแถวนี้หนำจะท่วมหมดแต่ตอนนี่บมบมี่เลยะบมี่้นำต้นนี้จะเป็นต้นต้น,น,นพุนแต่เบิ่งสภาพต้นเนาะน่าจะโดนพอชมควัดอกก็บ,บ่คคอยมีแบบนี้นะกำลังปุ้งกำลังแตกดอกขึ้นมาแบบนี้นะขึ้นมา ่วนกาเจ้างามแห้งต้นที่ว่าต้นต้นนี้นะต้นดอกซีขาวต้นนี้นะลายแห้งพราะไม่พี่น้องบ้านดอกแบบลายแห้งเข้าจุก,กูจุนกูลไปทั่วปลาแบบนี้นะแบบนี้ เจ้าติดเป็นปุกเป็นปลูกอยู่ค่ะจุนกุนเต็มตุนกุนข้าคาลน่นเม่นมดแล้วก็จะมีมีดอกหญ้าอันซีบูแบบนี้นะลายแห้งลายพิลิปิโล่คือไม่พี่น้องอันดอกอันซีบูแบบนี้นะดอกหญ้าแบบนี้นะลายแห้งขาเบื้องไกลๆนะ ลมพัดนะแบบสะอ้อนแห้งแบบนี้นะสะอ้อนต้นเขาแบบนี้นะ้องลมพัดแบบนี้งยิบงีิงิจะเป็นงยิ่มเงิอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะลมพัดเบึงเหลือกสะอ้อนคิดหดบานคิดหดสมัยตอนอันดอนอันนอนให้นอนหน้ากับอันโฟกับเมย์สมัยก่อนแบบนี้นะ เดินเล่นแล้วก็ลมพัดลมพัดตลอดเลยนะลมพัดวีวีวีวตลอดเลยตน้นต้นเก่านั่นแหละข่อยย่างวุ่นกลับมาเพราะวะ่าข่อยจะย่างกลับล่ะงามเฮงเว้ามาแล้วก็งามป้าดข่อยก็อยากได้อยากหักกิง้งแบบนี้ไปอยู่เดี <c oughs> แต่ก็บ่ฮักบ่ทำลายเขาเลยเนาะ ไทยหูบกพ็พอแดนะงามนี่นะพ่อแม่พี่น้องข่อยจะพามาส้มหยอดต้นนี้นะเนะเา,เาะเอ่อเขาใจว่ากินได้แล้วเขาใจาก็เก็บไปกินไรอยู่เขาใจจะเอาไปลวกแบบนี้นะข่อยก็จะเก็บไปลวกเบื้องนอกเพราะว่าข่อยมีน้ำพริกกุง้งอยู่ข่อยไปตลาดไทยแล้วก็ซื้อน้ำพริกกุ้งมาแล้วข่อยจะพามาส้มหยอดต้นนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือแบบเห็นร้อยเข้าเจ้าเด็ดไปไล่แล้วเข้าเจ้าหน่าจะมาเก็บไปแปนไปแล้วแบบนี้นะแต่ก็ยังมีต้นไม่ที่ว่ากําลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาอยู่เนาะเดี๋ยวมาส้มน้ากันเลยตัวนี้ก็คือยอดที่วาตัวนี้กินได้เนาะตัวนี้เป็นเข้าเจ้าเด็ดยอดไปแล้วเข้าเจ้าเก็บไปแล้วมือก็เหีเห้ยวเี้ยวพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบทานขีมจกักรเท่อนะยอดตัวนี้เนาะ เพราะว่าไปหลวกกินอยู่แต่ก็มีน้ำน้ำหน่อยๆแบบนี้นะแต่หาหลวกเดี๋ยวน้ำมันก็หายไปเนาะจะไปกินกับอันแอยจะหู้เขาเจ้าแบบนี้นะเพราะว่าบริืูเขาเหนียวมากคอยจะหู้เขาเจ้าเราคอยจะหลวกหนอดตัวนี้กินกับหนํำพริกกุ้งที่ว่าคอยซื้อมากจากตลาดไทยกำลังแตกหนอดขึ้นมาไม,ม่งามงาม เก็บไปเนาะหยอดกำลังงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาเจะมาเก็บเด็ดหยอดไปลหรคนที่ว่าเขาเจ้าลูกอันแบบารุจากภาคแบบนี้เขาเจ้าก็จะห้าเก็บได้เนะาะเตสไลด์นี่คอยจะบ,บุลุจากดอกวัดรูนี่ก็มีคนบอกคอยมาเนาะวาตัวนี่หันกินได้แบบนี้นะคอยก็เลยคอยเคยเก็บไปแล้แต่้่อย เอาไปถิ่มในเปันบาบจะซื้อแบบจนเหี่ยวแบบนี้นะเพราะว่าคนบกากินผมหัวจว่าอันจะทำเมนูได้กินแบบนี้นะลางนำให้ดีๆนี่นี่จะลวกเขาจะว่าแซ่บกินกับอันนำพริกนะย้อด นกกำลังแดกกันมากอ่อนๆดูโอ้ยมีหมดกัดกอีกหน่ยหมดนี่ก็จังแมนเแดกกันมากอมปลาอมเมืองอยู่อมย้านี่แหละโอ๊ะโอ,โอ,โอ้ลุกลงลิ่งสั้นเนาะเพราะว่าข้างล่างก็จะเป็น เป็นอ like ันลองนำน้อยแบบนี้นะลองนำต้นนี้จะปกติจะมีเป็ดเป็ดนำแบบนี้นะอันลอยนำแถวนี้หากินเนาะแต่ว่าวันนี้โบเห็นโบเห็นเป็ดเลยโบเห็นเป็ดก็เก็บหยอดตัวนี้ไปแหละหยอดอ่อนๆแบบนี้ลอกเบิงถาแสบก็จะได้มาเก็บอีกแบบนี้นะ ไปเราจะลางดีๆนี่เหละจะจะหึงเขาเลยบ่คอยมีไรดอกมีแต่อันซุมเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแต่หาอีกทีนึงหันไกลเนาะแต่ว่าลายแห้งแต่ว่าวัานหนาวนข่อยจะไปข่อยลอกเมืองก้อนว่ารสชาติเป็นจังได้ค่ข่อยมักข่อยก็จะไปหาเก็บแบบนี้นะ กอแล้วเนาะเพราะว่าเอาไปค่ะสมมุิว่าตัวเองบ่ม,มักยังสีนะก็ะจะทิ้มซือ้อเนาะปล่อยให้คนอื่นเขาเจ้าได้มาเก็บแล้วก็แทงหงอดขึ้นมาไหมอีกอจะประมาณนี้แล้วเนาะเก็บมาแล้วเนาะเด็กกั๊มหน่อยกั๊มหนึ่งเด็กงอดกำลังเด็กหงอดขึ้นมา ปาทุกขามไปสัตัวนี่นะหนยดกำลังงามทรงหยดนั่งแตกขึ้นมาเขาจะามาเก็บไปนะพ่อแม่พี่นองเด็ดหยดไปเลยพ่อแหละพ่อเห็นแ่ะก็อยากเก็บอีกบบบนี้เมืองหันหนยดแตกขึ้นมากูดูเกดเอยูอ่ เก็บอีกซ์จากเล็กจากหน่อยช <c oughs> ีวิตแบบนี้แหละยังบ่มีกมารบ่มีงานทำชีวิตในเมืองนอกค่ะมีงานทำกันคือท,ทำงานท่านหละเมื่อบ่มีงานทำก็นี่แหละายางเลลินแบบนี้นะงั้นคองปลาคองทีมาของที่กินใดก็เก็บไปเก็บไปเก็บมาบ่อยักเศร้าสำนับัดนี้ เก็บไปเก็บมาก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นแต่หุ่นหยดกำลังแตกก็ดูกระเดียวว้าทุกคุยว่ามีน้อยเดียวว่าสันปุ่นหยดบักใหญ่พ่อแล้วเนะวาะจะมาโลเก็บหยดกุศลแบบสำหรับคลิปนี้ค่อยขอจบเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้า <c oughs> บ๊ายบาย